เข้าวงการตอนแก่เลี้ยง 4 ชีวิต ยายแดง บุญศรี วัย 77 ปี ใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่อีสานแม้โด่งดังระดับอินเตอร์ หากพูดถึงชื่อ ‘ยายแดง บุญศรี หลายคนอาจจะคิดว่าเขาคือใคร แต่เมื่อได้เห็นหน้าแล้วก็ต้องหายสงสัยแทบทุกคน เพราะยายแดงเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือที่ตีบทแตกในทุกบทบาทที่ได้รับ สำหรับยายแดงหรือบุญศรียินดี เกิดวันเสาร์ที่ 7 เมษายน 2488 เกิดและอาศัยอยู่ที่บ้านมูลตุ่น ตำบลสวนหม่อน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น เป็นนักแสดงประกอบหญิงชาวไทย มีชื่อเสียงจากการแสดงละครโทรทัศน์และภาพยนตร์มากมาย ผลงานภาพยนตร์ที่เป็นที่รู้จักคือ 15 ค่ำเดือน 11 และยังได้เข้าชิงรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ 12 ในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย บุญศรียินดีเป็นนักแสดงที่มีความโดดเด่นในบทนักแสดงประกอบตลก บทคนรับใช้ตลก หรือแม้แต่ส่วนใหญ่รับบทเป็นยายพระเอกหรือนางเอกในหนังแนวตลก มีผลงานภาพยนตร์มาแล้วหลายเรื่อง เช่น 15 ค่ำเดือน 11 แจ๋ว เป็นต้น และยังมีโอกาสได้แสดงภาพยนตร์ต่างประเทศไทยได้เข้ามาถ่ายทำให้เมืองไทย นอกจากนี้ยังได้พากย์เสียงการ์ตูนเรื่อง เอ็กโคจิ๋วก้องโลก โดยพากย์เสียงเป็นแม่หมอในปี 2555 อีกด้วย แสดงภาพยนตร์ต่อเนื่องยาวนานกว่า 20 ปี โดยการแสดงทุกครั้งจะสามารถถ่ายทอดความเป็นอีสานออกมาได้อย่างน่าชื่นชม จนหลายคนลงความเห็นร่วมกันว่า แม้ให้บุญศรียินดีไปยืนอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ยังมีคนรู้ว่าเธอคือคนอีสาน เพราะบุคลิกความเป็นคนอีสานแสดงออกมาในตัวตนของเธออย่างชัดเจน ซึ่งผลงานส่วนใหญ่ที่แสดงนั้นไม่ได้ทำให้ภาพลักษณ์ของความเป็นคนอีสานดูด้อยค่า แต่กลับฉายชัดออกมาในบุคลิกท่าทางและคำพูดของความเป็นนักสู้และการไม่ยอมคน นอกจากการเป็นนักแสดงแล้วยังถือเป็นแบบอย่างที่ดี ร่วมกิจกรรมของชุมชนญาติมิตร โดยไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นนักแสดงชื่อดัง แต่ยังคงคิดว่าตัวเองเป็นเพียงชาวบ้านอีสานธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีโอกาสได้แสดงภาพยนตร์ หรืออยู่ในวงการมายาเท่านั้น ทำให้เธอเป็นที่รักของทุกคนที่ได้ร่วมงาน รวมทั้งยังสร้างความประทับใจให้แก่ทุกคนที่ได้พบเจอ ซึ่งปัจจุบันอายุ 77 ปีแล้ว และเจ้าตัวยังบอกอีกว่า ทุกวันนี้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากการทำงาน ก็ต้องเอาไปส่งเสียเลี้ยงดูลูกและหลานรวมกว่า 4 ชีวิต